สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ เป็นเทวีโชคอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรกับคุณชาวลัคนาราศีพิจิกบ้าง ชาวลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอย่างทุกครั้งที่บอกอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้ายังไม่รู้ลัคนาก็ขอให้ดูราศีก็ได้นะคะ แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักก่อนเนาะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีพิจิกในการเลือกไพ่10ใบ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนสหัชชะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Justice ค่ะ ความยุติธรรม ความ ซื่อตรง การได้รับ บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับความยุติธรรม รู้สึกว่าได้รับ ความเท่าเทียมในบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องเลยกับในเรื่องของตัวบทกฎหมายก็ได้นะคะ Two of Pentacles คุณจะจัดการบางสิ่งบางอย่างได้ การ balance กับชีวิตได้ หรือการ balance กันในเรื่องของ ชีวิตที่มัน มีความทุกข์ก็ได้ สามดาบเกิดขึ้น Magician The Wheel of Fortune แล้วก็ Knight of Cups ว้าว 10 เหรียญขึ้นมา สี่ดาบขึ้นมา Lover แล้วก็สี่ถ้วย เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ทำไมคุณดู เบื่อหน่ายเนาะ เบื่อหน่ายในเรื่องของความรัก ดาวพระศุกร์มาเพื่อให้คุณมีเสน่ห์ บางท่านก็อาจจะถูกจีบ หรือบางท่านก็อาจจะรอคอยใครบางคนในเรื่องของความรักเนาะ ดูรู้สึกคุณ กำลังที่จะ เหมือนนั่งมอง กับ สิ่งที่มันเคยผ่านมา หรือ คุณรู้สึกว่าอยากได้รับ การเอาอกเอาใจก็ได้ จากไพ่ที่ขึ้นมาเด่นมากในเรื่องของความรัก Lover ขึ้นมา ตัวตนของคุณ คุณมีเสน่ห์มากๆ ดาวพระศุกร์มากระตุ้นในเรื่องของความเจ้าเสน่ห์ของคุณ คุณอาจจะ เคยผิดหวัง หรือระวังในเรื่องของการที่จะมีใครเข้ามาในเรื่องของความรักในช่วงนี้ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นรักซ้อน รักที่ไม่เปิดเผย หรือความรักที่คนคนนั้นอาจจะมีคู่อยู่แล้วเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ คนโสดถ้าในช่วงนี้มีความรักเข้ามาระวังนะคะ ให้ดูดีๆ เพราะว่าตัวคุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามา ดาวพระศุกร์จะ ตอนนี้จรอยู่ในภพสหัชชะ จะให้ถึงความมีเสน่ห์ การเข้าสังคม การถูก เหมือนเป็นจุดสนใจ แต่ว่าดาวพระศุกร์เข้ามาสู่ภพเรือน ดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูอะค่ะ ก็จะเนี่ยค่ะจะเจอกับ ความ ลึกลับซับซ้อนแบบนี้ เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย ก็จะมี ถ้ามีคู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคู่ลับๆอาจจะเป็นคู่ครองคนรักที่อาจจะ มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรแบบนั้นก็ได้ หรือถ้าคนที่มีคู่ก็อาจจะเสน่ห์ของคุณในช่วงนี้อาจจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามา ทำให้เกิดการเป็นรักซ้อนได้เหมือนกัน แล้วก็ ดาวเจ้าเรือนของคุณเข้าไปอยู่ในภพสุภะเล็งกับดาวพระศุกร์ด้วย ดูคุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ การทำอะไรของคุณจะเป็นที่สนใจ แต่ว่าคุณก็อาจจะมองถึง การหาเงินหาทอง เพราะว่าความรักคุณอาจจะเคยมีความรักที่ผิดหวังมาก่อนก็ได้ อาจจะรอคอยใครบางคนที่อยู่แดนไกลก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันส่วนของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากหน้าไพ่คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้องเอาชนะหรือจะต้องดิ้นรนกับในเรื่องของการหาเงินหาทอง การสร้างโอกาสให้กับตัวเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำในเรื่องของงาน คุณพยายามอย่างมากที่จะให้ตัวเองหลุดพ้นออกจากภาวะบางสิ่งบางอย่าง บางท่านก็พยายามหาเงินหาทองเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัว คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่าย การดูแลครอบครัว การเป็นเสาหลักของครอบครัวแบบนั้นก็เป็นไปได้ ดูคุณอ่อนแรงเนาะ อาจจะ power ของคุณมันลดลงอ่ะ บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆ เพราะการทำงาน ตอนนี้คุณอาจจะ balance กับในเรื่องของสภาพร่างกาย สภาพอารมณ์ สภาพความรู้สึกต่างๆ เหมือนกับ พยายามที่จะ control ตัวเอง control กับ ปัญหาต่างๆที่กำลังแก้ไขอยู่ในตอนนี้ ปัญหาของสุขภาพ ปัญหาของงาน บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงของการหมุนเงิน อยากมีเงินมีทอง เอามาจุนเจือครอบครัว หรือเอามาเพื่อประคับประคอง กับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมีอยู่ ก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาแต่อาจจะ ได้เงินมาแล้วคุณก็เสียเงินน่ะเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้จ่ายเพราะว่ารายจ่ายอาจจะรออยู่ก็ได้หรือบางท่านก็ระวังในเรื่องของการ ลงทุนมันมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงได้เหมือนกันสามดาบขึ้นมา การไม่ได้ดั่งใจการถูกเลื่อนนัดการถูกเปลี่ยน สัญญาหรือการ เหมือนกับมันจะถูกยืดเยื้อไป บางท่านก็ระวังในเรื่องของทุกขลาภที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วย บางท่านก็อาจจะได้เงินลับๆก็ได้ มีเกณฑ์ที่ มีทั้งได้และมีทั้งเสีย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกในเรื่องของงาน การงานของคุณคุณอาจจะเป็นการทำงานโดยใช้วาจาอาจจะเป็น นักพูดนักเจรจานักต่อรองเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักสอนคุณดูพร้อมนะที่จะทำทุกๆอย่าง สายงานของคุณกำลังจะโดดเด่นมากๆหรือโชคชะตาของคุณจะถูกเปลี่ยนบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนงานบางท่านก็อาจจะมีจุดเปลี่ยน เกิดขึ้นในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานที่ดีกว่าเดิมหรือ จะได้ balance กับชีวิตของคุณบางท่านทำงานเยอะมากแต่การเงินเข้ามานิดเดียวคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับ ชีวิตมากๆทำงานอย่างเต็มที่บางท่านก็ทำงานที่รักที่ชอบแต่การเงินรายได้อาจจะแบบ มันไม่เท่าที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ ตอนนี้คุณดูแบบกำลังที่จะ หารายรับเพิ่มขึ้นอาจจะทำงานหลายๆอย่าง บางท่านก็ได้เงินมาสองมือสองไม้ก็ได้ตอนนี้เป็นช่วงที่ ได้รับโอกาสได้เงินเยอะขึ้น ได้ทำงานที่ชอบหรือบางท่านก็ระวังในเรื่องของการเข้าสังคม การดีลงานของคุณอาจจะ ระวังในเรื่องของคำพูดก็ได้คำพูดของคุณอาจจะไม่ตรงใจกับ ลูกค้าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาแบบนั้นก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ต้อง ซื่อตรงหรือ บางครั้งอาจจะ เหมือนกับต้อง จริงๆนะคุณเป็นคนเก่งในเรื่องของคำพูดเนาะแต่ในช่วงนี้ดาว พระศุกร์อยู่ในบ้านพระเสาร์อาจจะไม่ถึง คำพูดของคุณการ ต่อรองใดๆดูมันแบบไม่ได้ดั่งใจเนาะเหมือนปิดจ็อบปิดดิวไม่ได้เพราะอาจจะมีอย่างที่บอกว่าเป็นทุกขลาภ ก็ระวังในเรื่องของคำพูดเนาะ บางท่านก็อาจจะช่วงนี้ดูพูดอะไรไปก็ไม่ค่อยเข้าหูคนรู้สึกว่าพูดไปแล้วก็มีแต่เรื่องของความ เหมือนเขาไม่ชอบในคำพูดของเราอะไรประมาณนั้น บางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีเข้ามาให้เฉลิมฉลองในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะไพ่ของการได้ โยกย้ายปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะหมายถึงการ เปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ก็ได้ บางท่านอาจจะเปลี่ยนสายงานไปเลย มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี มันเป็นข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรที่รักที่ชอบ การงานดูโดดเด่น บางท่านก็ออกมาเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ เป็น งานฟรีแลนซ์ก็ได้ ดูมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับในช่วงนี้ บางท่านก็ก่อนหน้านี้อาจจะถูก ดิสเครดิต การถูกปิดกั้นในเรื่องของการงาน ไม่ถูกโปรโมทในผลงานของตัวเองเลย เจอแต่ความผิดหวัง เจอแต่ความ toxic เจอแต่การขัดแข้งขัดขา ต้องพยายามต้องต่อสู้ต่างๆนานา คุณรู้สึกอยากผ่อนคลาย ตอนนี้มีโอกาสดีๆ ถูกหยิบยื่นให้คุณ บางท่านก็อาจจะหมายถึงการ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน การได้โยกย้าย ออฟฟิศก็ได้ หรือการเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างในออฟฟิศก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีโอกาสดี แล้วก็มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองกับในเรื่องของงานนะคะ อาจจะได้งานล็อตใหญ่ๆเข้ามา อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็น ได้ โชคดีกับการ ได้เงินจากค่านายหน้าอะไรแบบนั้นก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามา ค่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นงานอิสระช่วงนี้ มีคนเรียกตัวเยอะ มีคนให้ไปโชว์ตัวเยอะ หรือให้ไป พูดอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ แต่ก็ระวังในเรื่องของงานอีกอย่างนึงนะคะ อาจจะต้องดูในเรื่องของ เอกสารสัญญา ดีๆนะคะ เพราะว่าจะติดขึ้นมาอาจจะหมายถึงการ มีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามายุ่งเกี่ยว การผิดสัญญา การ เสียเงินเสียทอง หรือเอกสารไม่ครบ หรือ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของธุรกรรม ในเรื่องของ สัญญา ต่างๆ เหมือนต้องถี่ถ้วนกับมัน เพราะว่าอนาคตมันเป็นสามดาบ การถูกหลอกถูกโกง การ เหมือนสัญญามันผิดพลาด การเสียเงินเสียทองแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะระวังคำพูดอาจจะผิดใจกันกับคู่ค้าคู่สัญญาก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยเหมือนกัน อาจจะ เหมือนกับว่า อาจจะ เลทหน่อย การเซ็นสัญญาล่าช้า มีปัญหาในเรื่องของสัญญาเอกสาร แต่ก็สามารถที่จะปิดจ็อบปิดดีลได้ ได้เงินได้ทองเข้ามาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ การเงินเป็นอย่างไร การเงินอาจจะล่าช้าอย่างที่บอก มีเกณฑ์เสียเงินกับสุขภาพของตัวเองนะคะ บางท่านก็อาจจะเสียเงินกับการซื้อบ้าน บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้มรดก อาจจะหมายถึงการ สูญเสียใครบางคนเราได้เงินมา ก็ มีเกณฑ์ที่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือการงานของคุณมันเติบโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนขึ้น การงานมั่นคง การเงินก็มีความมั่นคงเกิดขึ้น บางท่านก็ช่วงนี้ระวังในเรื่องของการผิดใจกับผู้ใหญ่ อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ได้ ระวังความเครียด ความวิตกกังวล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เสียเงินกับการรักษาสุขภาพของตัวเอง บางท่านก็อาจจะยื่นกู้ บ้านกู้ ซื้อรถ อาจจะ รอการอนุมัติ อาจจะถูกเลื่อนอะไรไปแบบนี้ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ได้ดังใจกับสิ่งที่คุณรอหรือจากเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ อาจจะมีการเลทการเลื่อนหรือ ผิดนัดอะไรเป็นไปได้หมดเลย การเงินก็เลยถูกเลื่อนไปด้วย บางท่านก็อาจจะไม่ได้ดังใจ รู้สึก ผิดหวัง กับในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ หรือบางท่านก็อาจจะทำงานไปเต็มร้อยแต่ได้เงินมาแค่ 10% 20% คือมันน้อยมาก มันทำให้คุณเครียดมาก เดี๋ยวเราดูต่อสิ แต่การเงินของคุณจะมีโอกาสที่จะ ได้เงินได้ทองมาจากในเรื่องของงานนะคะ บางท่านก็อาจจะมีโชคฟุกๆเข้ามาก็ได้นะคะ หรือบางท่านก็ได้มาแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้ ได้เงินทองก้อนโตมาจากการขายบ้านก็ได้ หรือจาก โชคโอกาสที่ ได้เงินฟุกๆเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเทวีโชคอาจจะหมายถึงการได้รับสิ่งดีๆมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ สเตรงขึ้นมา บางท่านก็เสียเงิน กับในเรื่องของสุขภาพร่างกาย บางท่านก็อยากซื้อ เหมือนคุณต้องคิดดีๆกับการซื้อกับการจ่ายของคุณ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินกับ ครอบครัวกับบุตรบริวารลูกหลานก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน เกณฑ์การจ่ายเยอะมากๆแต่การเงินก็ ช่วงนี้ก็ยังหมุนเงินได้อยู่ อาจจะ ได้เงินก้อนใหญ่มาแต่ก็ มีเกณฑ์การจ่ายเยอะด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพจากไพ่ที่ขึ้นมา คุณอาจจะเป็นโรคเครียด หรืออาจจะเป็นโรคแบบเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆหรือบางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพจิตใจ บางท่านอาจจะเป็นโรคหัวใจก็ได้สามดาบขึ้นมา เป็นโรคหัวใจต้องผ่าตัดเล็กอะไรแบบนั้นต้องฟื้นฟูต้องไปหาหมอต้องนอน โรงพยาบาล คืนสองคืนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้อาจจะให้น้ำเกลืออะไรแบบนี้คือต้องฟื้นฟูตัวเองด้วยอาจจะทำงานหนัก เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะมีโรคเก่ากำเริบได้เหมือนกันนะคะบางคนบางท่านก็เป็นโรคอกหัก คือช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมีความผิดหวัง ทำให้ร่างกายแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรประมาณนั้น มันดูเบื่ออาหารไปเลยบางท่านก็เป็นโรคกระเพาะเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ จากหน้าไพ่ในเรื่องของความรัก ระวังในเรื่องของถ้าคนโสดมีรักในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นความรักซ้อนความรักผิดหวังความรักที่มันปกปิดความรักที่มันลึกลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเหมาะที่คุณจะมีความรักในช่วงนี้ ส่วนความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อย่างที่บอกมีเกณฑ์ที่จะคล้ายๆกับคนโสด ความรักของคุณอาจจะ มีปัญหา อาจจะต้องประคับประคองกันไปปัญหาในเรื่องของคำพูดปัญหากับการเข้าใจผิดหรือ มันเป็นปัญหาของความรักซ้อนก็ได้ คุณอาจจะรู้ความจริงแล้วแต่คุณอาจจะไม่ยอมรับมัน ยังประคับประคองความรักต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องมาฮีลใจตัวเอง คุณอาจจะมองโอกาสใหม่ๆกับการมีคนใหม่เข้ามาก็ได้ เพราะมันมีเกณฑ์ที่แบบสามดาบมันขึ้นเนาะจบจากเลิกลากันไปจากความจริงที่มันปรากฏขึ้นมา คุณดูมีเสน่ห์มากๆไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรอเขาหรอกเพราะคุณอยู่กับความเบื่อหน่ายมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะมองถึงอนาคตที่มันจะมีความสุขได้แล้วอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ แก้ไขปัญหาหรือคุยกัน เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ เหมือน ปรับความเข้าใจ กับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ก็ได้เพราะสามดาบขึ้นมาอาจจะเป็นปัญหาไม่เข้าใจอาจจะเป็นปัญหาที่ชอบพูดแทงใจกันหรือ ปัญหาของบุคคลอื่นที่มาวุ่นวายในความสัมพันธ์ก็ได้ จริงๆในใจของคุณรักกันดีมากๆแต่อาจจะเป็นปัญหาของความเบื่อหน่ายกับปัญหาเก่าๆปัญหาจุกจิกกวนใจปัญหาที่มันไม่สมควรจะเอามาทะเลาะกัน มันก็จะมี แต่คุณก็ยังรักกันดีบางท่านอาจจะมีหมายถึงเป็นครอบครัวใหญ่มีลูกมี ความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวแล้ว แต่อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจที่ยังมีอยู่เรื่อยๆ เป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ ค่ะ แต่มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะไปพักผ่อนไปเพื่อฟื้นฟูจิตใจ ไปเที่ยวอะไรกันแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก ในช่วงที่ดาว พระศุกร์เป็นเทวีโชคอยู่ในภพเรือนสหัสชะ เจ้าที่เจ้าทางบางท่านก็อาจจะหมายถึงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงการได้บ้านใหม่ ได้เจ้าที่มาช่วยคุ้มครอง หรือ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ก็ได้ในบางท่านนะคะ แม่ตะเคียนรุกขเทวดาให้โชคให้ลาภบนบานศาลกล่าว บางท่านก็ช่วงนี้ไปมูเตลูก็ได้เนาะ ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภกับ แม่ตะเคียนก็ได้ บางท่านก็มีโอกาสเข้ามาในช่วงนี้ หรือบางท่านอาจจะบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ขอให้คุณไปแก้บนด้วยนะคะ หรือคนบางท่านอาจจะไป บนบานศาลกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ อาจจะต้องไปแก้บนหน่อยนะ พระไพศพ อำนวยความยุติธรรมขจัดคนพาลคุมกฎรักษากฎ บางท่านก็อาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะ ในช่วงนี้ระวัง การทำผิดการทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมหรือผิดกฎหมายต่างๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามา การเป็นคดีความการถูกฟ้องร้องอะไรมันจะเกิดขึ้นระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ฤาษีนกเข็ดมอมเมารักสนุกตัณหาราคะเริงใจ จะมีเรื่องให้คุณต้อง เฉลิมฉลอง บางท่านก็ระวังในเรื่องของการกินการดื่มในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวบทกฎหมายการถูกจับ เมาขับรถอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่มันโยงกันเนาะ หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึง ตัณหา ราคะรักสนุก อาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่3มือที่3ระวังในเรื่องของคนที่เข้ามารักเข้ามาชอบคุณ เพราะคุณมีเสน่ห์ดาวพระศุกร์ทำงานเต็มที่ มีเกณฑ์จะมีรักซ้อนเข้ามาก็ได้ บางท่านก็ถ้าโสดก็อาจจะได้เจอกับคนที่มี คู่อยู่แล้วแล้วมาจีบก็ได้ คุณจะมีเสน่ห์จะมีแรงดึงดูดกับเรื่องของความรักแบบนี้เข้ามา เพราะมันเป็นแบบ ปิ๊งรักแรกพบหรือเป็นความรักแบบลุ่มหลงเสน่หาอะไรแบบนั้น พระยมขึ้นมาการตัดสินโทษการลงทัณฑ์ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ระวังในเรื่องของการทำผิดศีลผิดธรรมการผิดกฎหมายต่างๆ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะถูกลงทัณฑ์การตัดสินโทษแบบนั้นก็เป็นไปได้นะ พระพิราบนาฏศิลป์ดุริยางค์ศิลป์ปราศจากอาถรรพ์บางคนถ้า ชีวิตคลุมเครือถูก ทำของใส่หรือ ไปถูกอาถรรพ์บางสิ่งบางอย่างก็มีเกณฑ์ที่จะถูกกระจัดปัดเป่าชีวิตเหมือนคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อะไรที่มันคลุมเครือในดวงชะตามันจะถูกขจัดปัดเป่าถูกปกป้องคุ้มครองนะคะ พระแม่กาลีมา ฤทธิ์อำนาจปราศจากความชั่วร้ายพลังอำนาจอันเด็ดขาด คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอน บางท่านก็อาจจะเป็นพระแม่กาลีหรือเป็นปางอื่นก็ได้เป็นพระแม่อุมาเทวีก็ได้ มีเกณฑ์ที่ คุณจะได้รับการปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือ สิ่งที่คุณเป็นบนบานศาลกล่าว บางท่าน มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับการปกป้องแต่ระวังในเรื่องของการทำผิด ผิดศีลผิดกฎหมาย ผิดลูกผิดเมียหรือการทำผิดต่างๆอย่างที่บอกทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็จะได้สิ่งนั้นเหมือนกัน คุณจะได้รับสิ่งที่ดี ทำอะไรที่มันถูกต้อง การเงินที่ถูกต้อง การงานที่ถูกต้องก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆโชคลาภโอกาสก็จะถูกหยิบยื่นให้คุณได้เหมือนกัน The World ขึ้นมาขอโทษค่ะ The Wheel of Fortune ขึ้นมา10เหรียญขึ้นมาการเงินโอกาสรายได้ก็ยังจะมีเข้ามาหาคุณอยู่นะคะขอให้คุณ พยายาม เหมือนบางท่านแบบประคับประคองในเรื่องของการใช้ชีวิตมานานเนาะ มันก็จะมีโอกาส ที่จะถูกหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาแต่คุณจะต้องทำอย่างถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมอยู่ใน บริบทของ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลผิดธรรม คือมันจะต้องถูกต้องอะค่ะคุณจะได้ในเรื่องของบุญ บุญส่งเสริมบุญหนุนนำได้รับโอกาสในเรื่องของการเงิน บางท่านก็อาจจะชีวิตของคุณเหมือนโดนของเหมือน ดวงชะตามัน มืดมันคลุมเครือมานานคุณจะถูกขจัดปัดเป่าจาก สิ่งที่คุณเคารพนับถือ มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกรักอ่ะจะเป็นที่รักอะค่ะ The Lover คุณจะดูมีเสน่ห์จะถูกรักจะถูกอุ้มชูจะถูกทนุถนอมหรือ คุณจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่จาก คนที่คุณเคารพนับถือ เหมือนจะถูกอุปถัมภ์อะค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรดีๆจากความซื่อสัตย์จากความซื่อตรงจากความ ขยันหมั่นเพียรของคุณ คุณทำอะไรไว้คุณจะได้แบบนั้นไพ่บอกแบบนั้น สิ่งดีๆก็จะถูกหยิบยื่นคุณทำดีต้องได้ดีประมาณนั้น ค่ะ บางคนก็โอ้ยทุกข์มานานแล้วเนาะถึงเวลาแล้วที่คุณจะถูกปลดปล่อย จากสิ่งที่มันพันธนาการจากสิ่งที่คุณพยายามมาตลอดในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะถูก เหวี่ยงไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางท่านถ้าเคยแบบว่าเจอกับการ โดน จ้างออกโดน กลั่นแกล้งในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่แบบ มันจะถูกฟื้นฟูจะถูกเยียวยาคุณจะได้รับการตอบรับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลหรือจากชะตาชีวิตของคุณเองการเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้งจะนำมาซึ่งอะไรที่ดีกว่าเสมอ บางท่านก็จะถูกหยิบยื่นความ เหมือนกับทำดีได้ดี บางท่านก็จะได้โอกาส ของการได้งานที่ดีกว่าเดิม หรือความมั่นคงในเรื่องของงานบริษัทที่ดีกว่าเดิมบริษัทที่มั่นคงกว่าเดิมหรือบางท่านก็อาจจะหมายถึง จักรวาลจะเหวี่ยงให้คุณออกมาเป็นเจ้าของกิจการ มีเงินมีทอง มีโอกาสของความร่ำรวย กว่าเดิมอะไรประมาณนั้นการเงินดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะ10เหรียญยังไงก็เป็น10เหรียญอยู่วันยังค่ำการเงินดีค่ะโชคลาภโอกาสกำลังรอคุณอยู่นะคะขอให้คุณลงมือทำอย่าย่อท้ออย่าเบื่อหน่ายเพราะว่า ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องลงมือทำต้องขยันค่ะ บางทีโอกาสอาจจะไม่ได้มาจากโชคฟุกๆเงินลาภลอยอาจจะมาจากการลงมือทำของคุณก็ได้เพราะโชคโอกาสแต่ละคนไม่เท่ากันพื้นดวงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เวลาเกิดตกฟากอะไรก็ไม่เหมือนกันค่ะ จะให้ดีทุกคนก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะค่ะก็ประมาณนี้อดทนหน่อยสิ่งดีๆกำลังจะถูกหยิบยื่นให้คุณนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Morning หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับ Morning หรือไม่ก็ support Morning ได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ